ขอบคุณเด็กๆ ขอบคุณครับยังลูกขอบคุณครับ
เก็บขยะนะลูกทานเสร็จแล้วเก็บทิ้งขยะนะลูกนะ ไปลูกไป
เอามาหาครูก่อน
อ่ะไปหาครูก่อน
เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอตัวโตครูขอแรงเอาขยะน่ะถังขยะน่ะไปทิ้งล้างลูกขยะเลย ทิ้งก่อนชุดเก่าเอาชุดเก่าทิ้งก่อนเดี๋ยวเราต้องรับชุดใหม่ แล้วกำลังติดถัง เอาขนมเก็บใส่เป่าเลย ยังมีอีกเยอะ หมอต้องกลับไปเก็บ
ต้องขอบคุณครูโบ๊ทกับครูหลิวด้วยนะคะ ขนาดเสาร์อาทิตย์ยังพอเพื่อนบอกว่าเพื่อนจะมาแจกของครูโบ๊ทกับครูหลิวก็อยู่ คอยต้อนรับคณะ แล้วก็คอยอำนวยความสะดวกต่างๆให้ ขอบคุณมาก ๆ เลย แล้วก็ขอบคุณลุงเจี๊ยบนะคะ เสื้อเขียวที่เป็นหัวหน้า ที่คอยพามาทำกิจกรรมดีๆนะคะ จากมูลนิธิสว่างหัวหิน คนนี้คือคนปิ้งขนมปังนะคะ อร่อยมากและขายดีที่สุดเลย